ถ้าไม่อยากหน้าลอยนะฮะเดินมาตัวมองไม่เห็นลอยมาแต่หน้า แป้งตัวนี้เลยนะครับ แป้งตัวนี้นะฮะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็ง สูตรอ่อนโยนสำหรับผิวหน้าใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับเดี๋ยวนี้พกพาง่ายครับทุกคน นะฮะพกพาง่ายนะครับ เป็นแป้งพับสูตรอ่อนโยนไม่ผสมรองพื้นนะ ฮะพอเราทาแป้งไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลืนไปกับผิวของเราเลยนะครับกลืนไปกับผิวของเรานะครับ เลือกเขามีส่วนผสม ของข้าวเจ้าคุณภาพดี ที่เพาะปลูกในประเทศนำมาสกัดเป็นแป้ง นะครับ คนแพ้ง่ายคนผิวบอบบางใช้ได้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วย นะสำหรับใครที่เคยทาแป้งไปแล้วพอเหงื่อออกหรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นคราบขาวๆเลย อันนี้ไม่เป็นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีสเปรย์แอลกอฮอล์อีกด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ 790 บาทนะฮะ790 บาทเนี่ยใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เนื้อแป้งดูดีนะฮะ นี่นะครับมีอยู่ 2 สีนะฮะตอนนี้ให้มา 2 เบอร์ นะครับ ให้เรามา 2 เบอร์นะครับ นะครับอ่ะใครสนใจสามารถสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ ช่องทางเราขึ้นให้อยู่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ